สวัสสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอเล่าประสบการณ์ที่ไปผ่าฟันคุดมานะคะ คือเราจะไปผ่าฟันคุดเพราะจัดฟัน เราไปผ่ามาข้างขวา ข้างบนกับข้างล่างสองซี่ เดี๋ยวเราจะฟันเราให้ดูก่อนนะว่าฟันเราเป็นยังไง เออ <coughs> คือนี่นะ อันนี้คือฟันเราข้างบนก็จะเป็นตั้งตรงอย่างนี้เลย ข้างล่างก็จะเอียงนิดหน่อย แล้วก็ฟันซี่ใหญ่ คือข้างบนน่ะ หมอกรีดเนื้อเราเสร็จใช่ไหม แล้วเขาสามารถดึงออกได้เลย เออ ไม่ต้องใช้เครื่องกอ แต่ข้างล่างคือฟันซี่ใหญ่หน่อย เขาก็จะใช้เครื่องกอ กอแบ่งเป็นสองสองส่วนมั้ง แล้วก็ถึงจะเอาออก อยากจะ อ่าจะบอกให้เป็นขั้นตอนตั้งแต่แรกตั้งแต่เดินเข้าไปในห้องเลยนะ ว่าเป็นยังไง เข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาก็ให้เราไปนั่งบนไอ้นี่เตียงนอนรอใช่ไหม นั่งบนเตียงนอนรอปุ๊บ เขาหมอผู้ช่วยก็จะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้หมอ หมอก็จะมาฉีดยาชาให้เรา แล้วเขาก็ถามเราว่าจะฉีด เออจะผ่าซี่ไหน เราก็เลยบอกว่าขอเป็นฝั่งขวาซี่บนกับซี่ล่างเลย แล้วเขาบอกเอาสองซี่เลยเหรอ แล้วเราก็บอกว่าอยากได้สี่ซี่อะไรอย่างเงี้ย หมอบอกเออนั้นเอาสองซี่ก่อนใจเย็นเดี๋ยวมันจะระบม เขาก็ฉีดยาชาให้ใช่ไหม จะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแค่นั้นแหละ เจ็บ มันก็เจ็บแป๊บเดียวอะเจ็บนิดเดียว แล้วเขาแล้วหมอก็จะทิ้งเวลาไว้ให้เรานอนอยู่บนเตียงประมาณห้านาที แล้วหมอก็แล้วสักพักหมอก็จะมา พอหมอมาปุ๊บ หมอก็จะเริ่มลงมือผ่า หมอก็จับเราให้เรานอน ปรับที่นอนให้เอนนอน แล้วหมอก็ผ่าซี่บน เขาให้เราอ้าปากเขาบอกว่างั้นเอาซี่บนก่อนละกัน เราอ้าปากแล้วเราก็อ้าปากอยู่ประมาณ อืม แล้วก็เขาให้เราอ้าปาก คือเราไม่รู้เลยว่าเขาผ่าเสร็จตอนไหน หรือว่าผ่าตอนไหน เพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกอะไรเลย มารู้อีกทีว่าข้างบนเสร็จก็ตอนที่หมอผ่า แล้วก็บอกกับผู้ช่วยว่าเอาไหมเส้นใหม่มาด้วย คือเขาผ่าเสร็จแล้ว แล้วพอข้างบนเสร็จปุ๊บเขาบอกอ่ะข้างบนเสร็จแล้ว แล้วเราก็โอเค แล้วเขาก็เลยถามเราอีกว่าจะเปลี่ยนใจไหม หรือว่าจะเอาแค่ข้างบนอย่างเดียว หรือจะผ่าสองซี่เหมือนเดิม แล้วก็บอกเอาสองซี่เหมือนเดิมเลย แล้วเขาก็ผ่าข้างล่างอีก ข้างล่างก็เหมือนกันไม่รู้สึกเจ็บเลยเลย ผ่าผ่าไปปุ๊บ แต่ข้างล่างอย่างที่เราบอก อย่างที่เราให้ดูคือฟันซี่เราจะใหญ่ จะใหญ่กว่าข้างบนนิดนึง เขาก็เลยใช้เครื่องกอ เครื่องกอ กอฟันเราแบ่งเป็นสองส่วน พอแบ่งเป็นสองส่วนปุ๊บเขาก็เอาออกมาใช่ไหม เขาก็เย็บให้ แต่โรงพยาบาลเนี้ยดีนะ โรงพยาบาลที่เราไปทำอ่ะ คืออย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปผ่าฟันคุดอะว่าเขาจะกรีดเนื้อมาถึงฟันกรามซี่ที่สองใช่ไหม กรีดเนื้อ แล้วเขาก็จะเย็บแค่ข้างในอย่างเดียว เขาจะไม่เย็บตรงฟันกรามใช่ไหม แต่หรือหรือจะเย็บหรือเปล่านะ ถ้าเราเราอันนี้ถ้าเราจำไม่ผิดนะ ขอโทษด้วย ถ้าเราจำผิด แต่ของที่เนี่ยเขาเย็บ เย็บให้ถึงฟันกรามซี่ที่สอง แล้วก็เย็บข้างในอีกให้แผลปิดสนิทมาก สองชั่วโมงก็เลือดหยุดไหลแล้ว แต่หลังจากผ่าหลังจากยาชาหมดฤทธิ์ คือไอ้ที่คน คือเราไม่รู้นะว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง แต่ของเราอะเราไม่เจ็บ ไม่ไม่เจ็บในที่นี้คือหมายถึงไม่ได้เจ็บแบบโอ๊ยแบบมากมายอะไรขนาดนั้น คือเราไปดูในคลิปของพี่หมอ คลิปของหมอคลินิกหนึ่งเขาบอกว่าอาการรู้สึกเจ็บอะมันจะแล้วแต่คน บางคนเป็นคนที่ไวต่อความรู้สึก มันก็จะรู้สึกเจ็บได้มากกว่าคนที่เออทนได้ไม่ค่อยอะไรมาก แต่สำหรับเราเราทนได้ไม่ค่อยอะไรมาก ในส่วนตัวของเราวันแรกที่ผ่ามาเสร็จปุ๊บเราผ่าเสร็จแล้วก็ไปเรียนเลย หลังจากยาชาหมดฤทธิ์ ถ้ามันรู้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกปวดหรือเจ็บอะไรก็กินยาแก้ปวด แล้วก็กินยาแก้ปวด หลังจากผ่า แต่ก่อนผ่าเราไม่ได้กิน พอกินปุ๊บ กลับมาเราก็ไม่ได้ไม่ได้ปวดอะไรมากอ่ะ แล้วก็มากินยาแก้ปวดอีกทีตอนก่อนนอน แต่แนะนำให้เพื่อนกินที่เป็นแบบ หกถึงแปด ชั่วโมงนะ เพราะถ้ายาหมดฤทธิ์ระหว่างที่นอนประมาณตีสองเนี่ยของเรา ยาหมดฤทธิ์ตอนตีสองตีสามก็จะรู้สึกแบบเออรู้สึกปวดนิดหน่อย แต่ไม่ได้ปวดอะไรมากก็ทนได้ก็นอนต่อมันแค่รำคาญปวดแบบรำคาญอะใช่ พอวันที่สองปุ๊บตื่นเช้ามา หน้าบวม ข้างนี้บวมเลย ตรงนี้บวมมาก โยแบบย้อยมาก แล้วเนื้อ เนื้อมันเหมือนเนื้อมันบวมขึ้นมา แผลเหมือนเราเนื้อมันกระทบกันอะใช่ปะ พอมันบวมขึ้นมา มันก็หุบปากไม่ค่อยสนิท เนี่ยแหละที่เรารำคาญ แต่เราไม่ได้ปวดนะ แต่มันรำคาญ เป็นอยู่วันที่สองกับวันที่สาม วันเนี้ยวันที่สี่ วันที่สี่ก็เห็นปะ ตรงนี้ก็จะเริ่มยุบลงแล้ว เนื้อมันก็จะเริ่ม เออ ค่อยๆยุบลง วันที่สามเราก็กินของได้แล้วนะ เราก็เคี้ยวของได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากแบบพวกลูกชิ้นฮอทดอกอะไรเงี้ย วันที่สี่ปุ๊บ มันก็เริ่มจะ เออ เริ่มยุบ เริ่มยุบ เริ่มยุบไป แล้วก็กินยาจุลชีพที่หมอให้มา จนกว่าจะหมดตามที่เขาสั่ง แต่ยาแก้ปวดอะ ถ้าเราไม่ปวดเราก็ไม่กิน ช่วงนี้เราก็จะไม่ค่อยกินแล้ว กินแต่ตอนกลางคืนอย่างเดียว ก็เออนั่นแหละ ผ่าพอข้างนี้หายบวมปุ๊บวันที่สามมกราคมหกศูนย์นี้หมอนัดตัดไหม เราก็ถามหมอว่า ตัดไหมเสร็จปุ๊บ ข้างเนี้ยผ่าได้เลยไหมเขาก็เลยบอกว่าผ่าได้ ถ้าปากอ้าได้นะ ของเราตอนนี้ปากก็อ้าประมาณเนี้ย เห็นปะประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ย คือตอนนี้พยายามจะอ้าทุกวันพูดมากพยายามจะพูดทุกวันคือให้ขากรรไกรมันอ้าเพื่อที่จะให้ทันวันที่สามจะได้ผ่าครั้งนี้ต่อเลย เราอยากทำทีเดียวให้เสร็จเลยอย่างเงี้ย พอ อันนี้ปุ๊บวันนี้วันที่สี่ก็ไม่มีอาการปวดอะไรแล้วมันก็เริ่มอาการรำคาญก็น้อยลงเออเรื่องทำความสะอาดช่องปากวันแรกปุ๊บเราก็แปรงฟันนะแต่แปรงคือใกล้ๆแผลเราก็จะแปรงเบาๆค่อยๆแบบเขี่ยเขี่ย แต่วันแรกเรายังไม่ใช้น้ำยาบ้วนปากนะวันแรกกับวันที่สองอะ บางคนก็วันที่สองใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วแต่ของเรามาใช้วันที่สามอืมเราก็ใช้บ้วนปลายบ้วนบ้วนปากวันที่สาม ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก มันแค่จะรู้สึกแบบตึงๆเวลาอ้าปากเนี่ย เออมันจะตึงๆแล้ว ทีเนี้ยพอหลังจากวันที่สองวันที่สามปุ๊บวันนี้วันที่สี่ มันก็เริ่มไม่มีอาการอะไรแล้วมันก็เฉยๆปกติแล้ว วันมันแค่เนี่ยตึงๆเนี่ยเออดึงดึงมือออกไม่ค่อยได้ หมอเย็บดีมากแน่นมาก แล้วก็ไม่เจ็บเลย หมอที่ผ่าเราเป็นหัวหน้าทันตแพทย์ อืมเขาก็ จะค่อยๆทำ เราก็ เนี่ยมีอะไรก็ มาอยากมาแชร์ให้ เพื่อนดูเผื่อเพื่อนที่จะไปจัดฟัน แบบผ่าฟันคุด แล้วกลัวอย่างเงี้ยอืมก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราให้ฟังถ้าเกิด วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่ตัดไปหรือถึงวันที่ไปตัดไหมปุ๊บมีอะไรอีกหรือเราได้ผ่านเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ฟังอีกนะว่าเป็นไงบ้างใครมีอะไรอยากจะถามหรือไม่เข้าใจตรงไหนเราพูดเร็วไปพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ขอโทษด้วยอันนี้เป็นคลิปแรกก็ขอไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ